สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะทุกท่านวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านค่ะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะทุกท่านให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนส่วนคู่ใจที่ใจจับให้นั้นก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวันเด้อพี่น้องเด้อบางมือก็เข้าบางมือก็หลุดนะคะพี่น้องมาต่อวันที่มาดูวันที่ยี่สิบสี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันที่ยี่สิบสี่นะคะใจให้เด่นแปดและสามมาสามแปดห้าพี่น้องพี่น้องขาสามแปดแปดสามมาด้านหน้านะคะทุกคนเสียดายเนาะค่ะเด่นมาแปดนะคะทุกคนคู่แปดห้าใจไม่ได้จับให้นะคะทุกคนสายวิ่งลูดได้แปดนะคะสามแปดห้าหนึ่งเก้าพี่น้องวันนี้เลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดหลุดหมดนะคะทุกคนสำหรับลาวสามัคคีเอาต่อค่ะพี่น้องคะมาลุ้นต่อวันที่ยี่สิบห้านะคะวันที่ยี่สิบห้าใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดนะคะเพราะว่าหุ้นวันอังคารวันอังคารใจวางไม่ค่อยเข้าได้พี่น้องพี่น้องก็ลองสังเกตดูทุกวันอังคารนะคะว่าหุ้นจะหลุดเยอะนะคะทุกท่านเรามาดูนะคะจากที่ใจคำนวณได้วันนี้นะคะวันที่ยี่สิบห้าใจได้อยู่ที่สองและแปดนะคะทุกท่านเรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกคนสองสามสองแปดสองห้าสองเก้าแปดนะคะแปดสามแปดห้าแปดเก้าแปดหนึ่งนะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้องคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่แปดสองสองแปด ใจขอชอบเพิ่มหนึ่งคู่นะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้ใจชอบแปดสามสามแปดเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอังคาร อยู่ที่เลขสามและเลขแปด เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามนะคะ ทุกท่านสำหรับสามกับแปดนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะ ทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีจ้า